สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Toon Animees Channel ช่องสาระดีๆของคนชาวการ์ตูน คลิปนี้เราจะมาแนะนำตัวละครรองของการ์ตูนเรื่องสามเหมียวยอดนินจากันนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้ เนื้อเรื่องก็จะดำเนินไปไม่สนุกนะครับ มารับชมรับฟังกันนะครับ ตัวละครตัวแรกโอมิซัง เป็นหญิงสาวในร่างแกะที่มีหัวกระบะปล่อยจรวด missile อยู่กับพี่ชายทำร้านซูชิเป็นมือหนึ่งของเมืองอีกด้วยนะครับ โดยโอมิซังเป็นสาวเจ้าเสน่ห์ทั้งยัตทาโร่และสึคาสึชอบคนนี้คนเดียวกัน ชอบมีทะเลาะเบาะแว้งกันก็เพราะสาวเจ้าคนนี้ แต่เนื่องจากเธอเป็นคนที่ตกใจที่หัวของเธอก็จะปล่อย missile ออกมาถล่มคนรอบข้างทันที ตัวละครตัวที่2หวังคอนโนคามิเป็นสุนัขหัวหน้าซามูไรเป็นขุนนางคุ้มกันจักรพรรดิโดยเป็นผู้ติดต่อสืบแผนการร้ายในพระราชวัง เป็นผู้สั่งการให้สามเหมียวยอดนินจาออกโรง เวลาเกิดเหตุร้ายจะคอยตรวจตาดูความสงบต่างๆ และแก้ไขได้ ตัวละครที่ 3 เจ้าหญิงกระต่าย หรือ Prince violet เป็นกระต่าย หรือเจ้าหญิงสุยะ เป็นเจ้าเมืองของเอนโดโพลิส เป็นเจ้าหญิงที่เอาแต่ใจ มักโมโหง่ายเมื่อรับสั่งไม่เข้าหู แต่เป็นเพื่อนกับสามเหมียวยอดนินจา โดยเฉพาะกับยัตทาโร่ โดยเธอมีแม่มีชื่อว่ามันเซอร์มอนมา โดยแม่ของเธอจะตัวสูง ขายาว ต่างจากลูกที่ตัวเล็กกว่า ตัวละครที่ 4 จักรพรรดิแพนด้า เป็นแพนด้า เป็นเจ้าของนครเอนโดโพลิส จะอยู่ในพระราชวังของเมือง หรือ City Hall ซึ่งสามารถสั่งพระราชวังนี้แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ซามูไรชุดเกราะแพนด้ายักษ์ได้ เป็นยังไงบ้างครับกับความเป็นมาของตัวละครรองของการ์ตูนเรื่องสามเหมียวยอดนินจา หากมีข้อสงสัยประการใดสามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงวินาทีนี้ Toon Animees Channel นอกจากพยายามสร้างสรรค์ความบันเทิงให้ทุกท่านแล้ว เราจะมีอีกหนึ่งความตั้งใจในทุกๆคลิปคือความน่าสนใจในเนื้อหาการ์ตูนเรื่องนั้นๆ ที่ตั้งใจรวบรวมข้อมูลมาฝากทุกท่านให้ได้อรรถรสมากขึ้น ถ้าหากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และกดติดตามกดกระดิ่งไว้ คอยแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใคร เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดทางเราต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ